นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
7 2 6 6 2 6 2
662
6 2 ตัว บง ธนาหน่อย ไปกันนะ จะไปบังไฟแสนบังไฟเก่าบังไฟชิดก็เอาไป
ฮะ
ชื่อหน่อย
เคียงหน่อยปู่
ใช้อันใหญ่
ป้าเอา iPad มาดู
เอาฟ้าไหมบอกเฮ็ด
ทักบอกเพื่อนแม้ว่า
เพิ่นเน็ตบ่ดี ไอ้บอล
ให้ปู่เบิ่งหั่นละตั้งหั่นละ
ไปบุญ
ตั้งฟังนั่นล่ะ
ปู่เอ้ย
อืม
เจ้าบุญบั้งไฟเด้อปู่
บอกปู่นำเน็ตบ่ได้ว่าซั่นเน็ตทางพุ่นบ่ได้
ได้เงินไปเที่ยวบุญบั้งไฟตัว เบิ่งผู้สาวตัว เอาหลายๆเด้พาไปแจกทิปผู้สาวตัว
ได้ไป
เอามาแจกปูนี่นะ
อยู่สูงบ่ อยู่สูงบ่ แป๊บนึงแป๊บนึง
ปูครับ
อะไรปู่
เอาขวดของกูมา ขวดของมึงมันดอนไหมล่ะ
นอนบ่ปู่
มาเสีย
บ่แซ่บบ่ปู่ เอาไว้ซั่นปู่
ดูหน้าต่าง
ครับปู่ ผมบอก
ดาเก่ง เอา
บ้านไหนปู่
เอาไปเด้อลูกเด้อ
ฮะ
เอาออกจ้ะ
เอากลับหัวละลูก
ทายเลขให้นะ ทายเลขให้แน่
ถ่ายบ่
นั่นเห็นบ่อัดไว้แล้วนี่วิดีโอ ต้องเลขไว้ไง
กลับหัวของมองเลยไหม
ทายแล้ว
อ๋อ
เห็นบ่บันทึกไว้แล้วนี่
หัวเลยสิปู
บ่เห็นเลขข่อยบ่เห็นเลข
กลับหัวเด้อ
เข้าใจบ่ที่มันเห็นเลข
เออ
กับหัวก็เป็นหกต้นตัว
ก็เป็นหกฉันเด้อ
เห็นบ่ซองเห็นบ่
เห็น
นี่ เห็นซองเดียวนี่ซองนี้บ่เห็น
ที่นี่เด้อ มันสิเป็น ชี ช่องเก่าหาช่องเก่า
วันที่
แต่กูมองเห็นมันกลับหัวมันก็จะเป็นชีช่องเก่าหาช่องเก่านี่เด้อ
วัน
เอาไปบังไฟเด้
ไม่รู้เรื่อง
ไปบังไฟบ่
เอาไปบังไฟ
ไม่ลากปูก็ได้ไปนำเด้
เดือนหน้าเดือนหยัง
ไปบังไฟน่ะ
เมษา
1 เมษา
ไปบังไฟ
เขียนใส่ไหนอ่ะ
เอาไปรถ
บ่เบิ่งมุมนี่1 เมษา
1 เมษา
เออ1 เมษาน่ะ68ตัว
ไปเวียงไปวัง
จ้าสิพาปูไปเต้นเย้าเย้าเย้าอยู่บนตัว
ไปหมอลำบ่หน่อย
ไม่ทั้งหมอลำทั้งรถแห่ไปแล้วปู
จับว่าหมวน
ฮะ
บ่เห็น
เอาลูกเอ้ย
จ้า
ได้บ่เนี่ย
เอาไปหกช่องโจ้เดียวหรอก
จ้าจ้า ลากก็เสียวไปน้ำเด้ปูเดี๋ยวลากไปพ่อ
แต่มันมาไวๆเด้อ มาไวๆนี่จะมีช่องเก่ากับหาช่องหาชุนเด้อลูกเด้อ มาไวๆอีหน่อยเขียนไหม เขียนนี่ลูก นี่มาดอกบัวนี่ มาไวๆ
อันไหนมาไวๆปู
ฮะ
อันไหนมาไวๆอ่ะ
อ้าวหาช่องเก่า
มันมีหยังแหน่ซั่นน่ะไวๆน่ะ
หาชุน
ออมสินบ่ให้เล่าให้หยังหยังมาไวๆมาดูๆน่ะ
529
ดอกบัว มาไวๆดอกบัว
ดอกบัว
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์กับหวยเล่าวันจันทร์นั่นเอง หวยใหญ่วันอังคาร
ช่อง เก้า หาชุน 21 นี่ละ
มาไวๆนี่วันจันทร์นี่บ่ปู่
มันจันฉันแล้ว เฮ้ย
อืม
ปูฟังผมให้ตัวใดปู
เออไม่เลย
บางคง
ครับ
กูปวดจือกูบอกให้ตั้งไว้ บางหันมันออกยังดัง
ยังก็ปู่
บากหน่อย
มันหันติปู มันหันมันออก366845ครับปู
เอ้ยพาล่างหาเงินหาทองเด้อบัดนี้ให้ล่างปังๆเด้อ ล่างบ่มีอัดต่อเด้ปู่ ที่ตนล่าง
จะให้ มันได้ให้ก็เอาน้อย
<laughs>
ไอ้ลูกศิษย์ลูกหาตัวปู
นี่ล่ะสิเอาตอนไปบุญบั้งไฟนี่ล่ะปู่ นี่ล่ะปู่ให้นี่ก็สิเอานี่ล่ะ
เอาไปดอก
ก็ลืมตาอ้าปากได้ไหมล่ะปู่พาล่างไป ไปเวียงไปวังนี่ล่ะปู่
มักหน่อย
ครับ
เจอกูเด้อ
ครับ
เจอใช่หรอ มาหามาเจอพวก
ตนล่างปู่พาล่างหาเงินหาทองเด้อบัดนี้ให้ล่างปังๆเด้อปู่เด้อ
อันนี้เด้อลูกเด้อ มันจะ
ปู่บ่มีตนล่างบ่
ออกทีหลัง นี่เด้อ อันนี้มันมาก่อนเด้อ
สาวสิพาหาเงินนำเด้
เข้าใจปะ
เข้าใจละ
สาวพาไป ปู่ก็ต้องพาล่างนะเด้
ช่อง
มาหน่อยไอ้เบิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
หก กับตัวนี้เด้อเขาตั้งไว้เด้อบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
ฟังเสียงเอา
อันนี้เด้อ
26
บ่เปลี่ยนดอก มันดังไว้ นี่เด้อ ขันพวกมึงเด้อหน่อยเด้อ เป็นยังมันออกหกชั้นเดียวทำไมเป็นหกช่องก็หกช่องตัว มาแบบวะ นางน้อย
จ้า
เห็นบ่นี่ลูก
จ้า
คิด นั่นละคิด นี่เห็นไหม นี่คิด คิด นี่เด้อลูกเด้อ จีนี่ จีให้ไป ฟังโค้งบ่น้อยมึงจะไปฟังโค้งบ่
แม่นครับฟังผมปู
บางโค้ง ไม่นะ ปิด เด็กมันหน่อยหน่อยอ่ะเฮ็ด
คิดนี่บ่จ้ะ
สี่เหลี่ยมไหมลูก
เฮ็ด ผู้ให้มึงเอาหมดทำไมไม่เอาหมดเลยเนี่ย ชิด ไปได้10 วัน 10 วัน
ไปได้10 วัน เห็นบ่ ฟังแต่ว่าไปได้10 วัน
นี่แหละ โอ้มันคือบอก บ้านวะ
หวานอยู่ปูใหม่ๆอยู่มันจะออกมา ปู
เอาเดี๋ยวต้องกันหาแนวทาง
จักนาทีแล้ว
หาแนวทาง เอา ที่สวมลูกใน เว้ยหนูแล่นโลกตึกหนูต้องถึงจะปูตัวหัวโลด มันสัญญาณบ่มีช่วงนั้นนะ สัญญาณบ่มีเลย